สวัสดีครับ ผมบิวจรุนวิทย์นะครับจาก The Voice Season 3 ครับผม จริงๆ แล้วหนูไม่ได้ชอบเล่นเกมอยู่แล้วครับจริงๆ มีมานานมากครับตั้งแต่หนูม.3 ม.4 แล้วก็เพื่อนๆ ก็จะแบบว่าติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ติดกันแบบทั้งโรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเพื่อนๆ เลิกเรียนปุ๊บก็จะมีเพื่อนๆ กลุ่มหนึ่งที่ไปเล่นกีฬาอีกกลุ่มหนึ่งไปก็จะแบบชอบไปเล่นเกมบ้านเพื่อนตามอะไรเงี้ยก็จะมีเกม Audition นี่แหละที่เขานิยมกันมากๆครับสำหรับผมเองก็ช่วงนั้นที่เพื่อนๆเล่นกันผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเล่นมาแล้วก็คงจะสู้เพื่อนไม่ได้คงจะกดไม่ทันเนี่ยครับ สำหรับซิงเกิลแรกของบิวเองนะครับก็เป็นเพลงในที่เอามาใส่กับ Audition World ด้วยนะครับมาใช้ในเกมนะครับดีใจมากครับที่แบบว่าเพลงแรกแล้วก็มาอยู่ในเกมที่เรียกว่ากระแสตอบรับดีที่สุดในประเทศไทยด้วยเป็นเกมเต้นเนาะแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยของเพลงจริง ๆ แล้วหลายๆคนจะมองว่า ต้องเป็นเพลงสนุกสนานเต้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยจังหวะสนุกอย่างเดียวเร็วมากๆอย่างเดียว แต่ว่าโจทย์เพลงที่บิวได้รับเนี่ยเป็นเพลงอกหัก ซึ่งอาจจะเป็นเพลงช้าปานกลางหรือว่าช้ามากๆ ก็สามารถจะมาอยู่ในเกมได้ด้วย จริงๆแล้วทุกจังหวะทาง Audition เองก็เอามาให้สามารถกดเต้นได้ด้วย แล้วก็เป็น beat ที่แบบว่าสนุกสนานแล้วก็มีกดมีลูกเล่นมากมายครับถึงเป็นเพลงช้าแต่ก็ยังต้องใช้ skill การกดที่รวดเร็วอยู่นะฮะ
ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้เป็นอะไรที่ง่ายได้แค่เพียงเธอกับฉัน
รู้สึกดีมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่เยี่ยมมากๆที่ได้เต้นเพลงของตัวเองนะครับในเกม Audition World นะครับ แล้วก็คงถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะต้องโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ
Won't you join me tonight มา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 จีบได้
ก็สำหรับนะครับแฟนๆนะครับของทาง The Voice นะครับซีซั่น3 1 หรือ 2 นะครับแล้วก็แฟนๆของเกม Audition ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับเพลงของบิวนะครับซิงเกิลแรกนะฮะที่ Audition World นะครับที่แรกแล้วก็ที่เดียวครับผมแล้วก็หวังว่าแฟนๆ Audition นะครับกว่าล้านคนจะมาเต้นเพลงของบิวนะครับแล้วก็สนุกไปด้วยกันครับผม Audition World it's your dancing world.
ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้เป็นอะไรที่ง่ายได้แค่เพียงเธอ